Just ID คือแพลตฟอร์มคือตัวเช็คว่าคนนั้นมีประวัติอะไรไหมดูจากตรงนี้แล้วมันทำอะไรได้มากกว่านั้นไหมสมมติเข้าไปในงานใหญ่ๆคอนเสิร์ตใหญ่ๆเป็น large scale เนี่ยมันได้ไหม
ทำได้ครับ เพราะว่าจริงๆ ลูกค้าของเราเนี่ยตอนนี้เราเป็น B2B เป็นหลัก แล้วเราก็มองว่าอย่างคอนเสิร์ตอย่างเงี้ยเป็นสายงานหนึ่งที่เรากำลัง work กับทางลูกค้าเหมือนกัน เพราะว่าอย่างคอนเสิร์ตครับเราได้รับโจทย์มาด้วยอย่างเช่น การไปคอนเสิร์ตเราซื้อตั๋วออนไลน์มาแล้วใช่ไหมครับแต่บางทีคนซื้อตั๋วกับคนที่ไปคอนเสิร์ตเป็นคนละคนกัน แล้วมีการ up ราคาตั๋วที่หน้างาน ในส่วนเนื้องานของเราเนี่ยในเชิงลึกเรามีเรื่อง KYC ให้ลูกค้าด้วย สามารถตรวจสอบคนที่เข้าหน้างานว่าใช่คนเดียวกับที่ซื้อไปหรือเปล่า
ที่บอกว่าเป็นสินค้าของคนไทยที่สร้างขึ้นมาเอง สร้างตั้งแต่ต้นเลยป่ะครับ
ต้นเลยครับ ตั้งแต่ต้นเลยครับ
ตั้งแต่ต้นเลยคือตั้งแต่ฮาร์ดแวร์แล้วก็ซอฟต์แวร์ข้างในด้วยหรือยังไง
ฮาร์ดแวร์เนี่ยเรา OEM แต่ว่าซอฟต์แวร์และระบบทั้งหมดเราเป็นคนพัฒนาทั้งหมด
เราดูซอฟต์แวร์ใช่ไหมพัฒนาซอฟต์แวร์
ใช่ครับ
เขียนเองเลยป่ะครับโปรแกรมหรือว่าเป็น outsource
เขียนเองครับผมเป็นโปรแกรมเมอร์ครับ
หรือเป็นทีม
บริษัทเปิดมากี่ปีแล้วครับยอดขายปีที่แล้วเป็นยังไงครับ
6 ปีครับ ยอดขายปีที่แล้ว 11 ล้านครับ ปีที่แล้ว
11 ล้านกำไรเท่าไหร่ครับผม
กำไรประมาณ 6% ครับ
6% ก็แค่600,000 บาท 700,000 บาทเนาะ ปีนี้ครึ่งปีเป็นไงครับ
ตอนนี้ได้ประมาณ 7 ล้านครับ
กำไรประมาณเดิม
กำไรประมาณเดิมครับกำไรประมาณเดิม
ครับผมว่าตัวเลขกำไรยังน้อยนะ ด้วยความที่เป็นบริษัทเทคโนโลยีทำไมเราถึงกำไรน้อยไม่รู้
เราพยายามจะให้ทุกคน adopt สินค้าเราก่อนทำให้ตลาดรู้จักเราเยอะขึ้นไวขึ้นเร็วที่สุดเพราะว่าเราต้องการให้ทุกคนได้ทดลองใช้ผลิตภัณฑ์ของเรานะครับ
เวลาเราขายเนี่ยเราขายครั้งเดียวหรือเราได้รายได้จากเขาไปเรื่อยๆ
มีเป็นเช่าเครื่องก็ได้ครับหรือขายเครื่องขาดแล้วเก็บค่า subscription รายปี
ชวน shark ลงทุนไปตั้ง10 ล้านนะเมื่อไหร่จะได้เงินคืนคะเนี่ย
จุดนี้เป็นจุดเปลี่ยนของเราในปีนี้ที่เราพยายามจะสเกลให้มากขึ้นโดยเราจะยิงตลาดไปที่ผู้ใช้งานรายย่อยมากขึ้นเพราะตอนนี้มันคือ B2B ใช่ไหมฮะ B2B เนี่ยมันคือระดับนิติบุคคลเราจะขยายโมเดลของเราให้ไปถึงตัวผู้ใช้งานในพื้นที่อย่างเช่นสมาชิกหมู่บ้านเช่นมันเกิดเหตุในหมู่บ้านการรับแจ้งตอนนี้มันคือการโทรแต่การโทรโดยทั่วไปเนี่ยเราจะไม่รู้ว่าคนที่โทรมาเนี่ยเป็นสมาชิกหมู่บ้านจริงหรือเปล่าอันนี้จะเป็น product ใหม่ที่เราจะ launch ให้ลูกค้าเราทำงานได้ง่ายขึ้นแล้วเราจะเก็บเป็น subscription เพิ่มเติม
แต่นี่คนใช้ก็ไม่อยากจ่ายตังค์ป่ะ ไอเนี่ยมันคือคนจ่ายไม่ได้ใช้ไหมครับ
อันนี้เป็นประเด็นที่ถูกต้องครับเพราะว่าคนที่ใช้คนที่อยากแจ้งเหตุไม่ได้อยากจ่ายเรามองโฟกัสที่คนอยากบริการมากกว่าอย่างเช่นนิติคอนโดถ้ามีบริการอย่างเงี้ย เขาจะยกระดับการบริการของเขาอีกเลเวลหนึ่ง
ตอนนี้ลูกค้าเป็นใครบ้างครับ
เป็นหมู่บ้านคอนโดออฟฟิศโรงงานแล้วก็บริษัททางความปลอดภัยครับ
แล้วสัญญาใหญ่ๆใหญ่สุดนี่เท่าไหร่นะครับ
หลักแสนครับ
ขายไปกี่เครื่องครับอย่างนั้น
11 เครื่องประมาณ
เครื่องไหนครับที่ขายไป
เครื่องที่ขายดีสุดจะเป็นเครื่องเล็กครับ
ลูกค้าทั้งหมดนี่กี่รายแล้วจำได้ไหม
ต้องบอกว่าในระบบตอนนี้เรามีประมาณ 6,000 organization
6,000 ราย
6,000 organization แล้วกันแต่อาจจะซ้ำบริษัทกันได้เพราะค่าเขาซื้อซ้ำ
สมมติถ้าไม่ซ้ำกันอยู่มันเท่าไหร่ตอนนี้
น่าจะประมาณ 5,000
แสดงว่าถ้า 6,000 เนี่ยถ้าคนหนึ่งซื้อ1เครื่องเนี่ยมันเท่ากับเท่าไหร่คูณ 39,000 ถูกสุดใช่ไหม
มันมี service อื่นๆด้วย อย่างเช่น service เช็คอย่างเงี้ยครับ service การตรวจจุด มันก็จะไม่ใช่ราคา 39,000
ไม่ได้ซื้ออุปกรณ์ทั้งหมด
ไม่ได้ซื้ออุปกรณ์ครับหรือว่าแอปอย่างเดียวอย่างเงี้ยแอปอย่างเดียวมันแค่ 5,900
ราคามันไม่ได้อะ การสเกลอะยังมองไม่ออกเลยอะยิ่งผ่านมาครึ่งปีก็ยังเท่าปีที่แล้วอะ
600,000 กำไรกับตัวเลขที่ขอนี่ประมาณ60กว่านี่เท่ากับ100เท่าอ่ะนะถ้าดูจากปีก่อนเราประเมินตัวเราตอนนี้60กว่าล้านอ่ะ คือ10ล้านเข้าใจจะไปใช้อะไรแต่ประเมินแล้วเสนอเนี่ยมันเท่ากับเรามีมูลค่า60กว่าล้านแล้ว มันจะคืนทุนยังไงแกแต่แกก็ถามอยู่
น่าจะคือลำบากไหม
เออ
PEAK โปรแกรมบัญชีออนไลน์อันดับหนึ่งในใจผู้ประกอบการ ทดลองใช้ฟรี 30 วัน